บ๊อบโจแฮนเซน สองพันสิบเจ็ด นะฮะ ได้เขียนเรื่อง The New Leader The New Leadership Literacy นะฮะ สรุปเป็น ห้า ประเด็น ประเด็นที่ หนึ่ง ก็บอกว่า forecast likely future so you can look back and make sure you are prepared for the change to come ก็หมายถึงวางแผน backward วางแผนย้อนหลังจากสิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคตที่ทำนายนะด้วยการเป็น futurist นะหรือ future focus leader หรือการทำนายจากศาสตร์ต่างๆ รวมถึงการวิจัยนะ ข้อที่สองก็บอกว่า use low risk gaming space to work through your concern about the future นะก็คือ พยายามบริหารให้มีความเสี่ยงน้อยที่สุด ที่จะเปลี่ยนแปลงไปในทาง worst case scenario นะที่เลวร้ายที่สุด คือบริหารให้มีความเสี่ยงน้อยที่สุดที่จะเสียหายนะข้อที่สามคือ lead shape shifting organization where you can't just tell people what to be นะก็คือปรับเปลี่ยนอองค์การองค์กรนะให้เหมาะกับสิ่งแวดล้อมสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปอยู่ตลอดเวลานะข้อที่สี่คือ be a dynamic presence even you are not there in person นะก็หมายความว่าก็คือต้องมีการผู้นำภาวะผู้นำที่ต้องแสดงปรากฏตัวอยู่ตลอดให้ทุกทีมทราบว่าตัวเองนะยังทำงานยังยังอยู่ในองค์กรอย่างมีความสำคัญนะอย่างมีสิ่งที่นำให้เขาทำตามนะข้อสุดท้ายข้อที่ ห้า คือ keep your personal energy high that energy throughout your organization ก็คือ ผู้นำเขาเชื่อในคำว่า energy leadership นะฮะต้องแสดงพลังให้ผู้ตาม ให้ผู้ตามยอมรับก็และทำตามนะในประเด็นที่ผู้ตามศรัทธาและนิยมนะยอมรับ ผู้ตามเขาเขาจะทำตาม leadership แบบ energy leadership